บอกวิธีรับวิธีหยังพ่อมึงน่ะ ยามกูโทรมา
ดูดีกว่า ดูเรื่องถึงกันสิไป สิก็ได้
โอ้ย มาก็ได้เสีย
เอ้า มันยังเนี่ย อ๋อ ไหว้พ่อไหว้แม่บ่ อันน้องสาลาสิไหว้พ่อไหว้แม่
เออ พูดเขาเขานำไป
ลุงเพิ่นเอาไปไล่มันออกมา
มาเด้อแม่
ไปแม่
อันนี้พิธีหยังแม่แม่
เสร็จแล้วโทรมารับ
แม่บ้านนะที่ว่าหันเพิ่นกิน เฮาอยู่ทางรถเพิ่นเว้าอยู่
อ๋อ สิส่งพ่อส่งแม่ เออ เอาเขาจับโทรศัพท์เพิ่นพอ
เอาไว้
ใส่โทรศัพท์เป็นแล้วบ่
อันนี้ลูกเก็บ ตั้งใจเก็บมาให้เจ้า
โอ้ 8 มีนาคม เอ๊ะ เปิดได้ที่เปียกบอกพอดี เอา
ฮะ
เปิดเคียง เปิดเคียง เปิดเลย
เอา เจ้าก็เปิดที่ล่ะ เดี๋ยวเปิดเจ้าก็เปิด เออ ไม่ยากดอก
เอาพอนั่งกันพอ นั่งดีๆ กันพอ
มาสิ
เออ
โอ้ เสียเสียง
มันอยู่หม่องแดดมันเดือดเลย ฮอดบ้านเราบ่ถม
จะเฮ็ดพิธีแล้วเด้อ
บ้านกูนี่นุ่งเสื้อกันหนาว กูยังฮ้อนอยู่ อ้าว สวัสดีครับคุณตานั่นโทรมาอยากคนกิน
จะไหว้พ่อแม่แล้วเด้อ
ร้านไหว้ก็ไหว้กัน โอ้ จะเป็นไหว้บ่งามเนาะ เฮ็ดใหม่ ต้องบักกองลาวโลดว่า
เริ่มแล้วเด้อ
จังซี่แน่นตัว
เริ่มแล้วเด้อเอื้อย องค์พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้านางสาวสนม พลสิทธิ์ มื้อนี้ลูกตั้งใจมาขอขมา ขออโหสิกรรมจากพ่อกับแม่ ขอองค์พระพุทธเจ้าจงดลบันดาลให้ลูกทำทุกสิ่งให้เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ
สาธุ
และแม่สื่อเทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระเพิง วันนี้มื้อนี้ ณ เวลานี้ ลูกนางสาวสนม พลสิทธิ์ ได้ตั้งใจจะทำพิธีขอขมา ขออโหสิกรรมพ่อกับแม่ ขอให้จงให้ท่านเป็นพยานให้ลูกด้วยเถิด
เอาบุญถมนำแม่นั่นนะ
กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้านางสาวสนมพลสิทธิ์ ได้ประมาทได้พลาดพลั้งทำผิดพลาดมาในชาตินี้หรือชาติใดก็ตาม ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบัน ลูกเคยเถียงพ่อกับแม่ เคยทำลายจิตใจ เคยบ่ฟังความ เคยคิดบ่ดีกับพ่อกับแม่ เคยน้อยใจ ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิดเด้อ
คุณถมภารกิจ
บ่ว่าจะเรื่องใดทุกเรื่องเลยที่ลูกเคยเฮ็ดบ่ดีเคยเว้าบ่ดี อิหยังล่ะอ่านบ่ออกตัวคือเจ้าของ ขอให้พ่อแม่ให้อภัยลูกแน่เด้อ
ไอ้คือแนวน่ะเอาบุญผมเด้มันผมมาไหม
นี่ละว่ามโลด
เออ
เด้อแม่เด้อ
เอาลูกคือบ่ว่า
เอาลูกหาให้อภัยลูก
เออ ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญให้ลูก
ขอให้อภัยลูกเด้ อ เอาเอื้อย ยกน้ำกัน
เออ
สาธุ
ให้ลูกผู้ขาทั้งสองร่ำรวยมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมา ปรารถนาสิ่งใดขอให้ลูกได้สิ่งนั้นให้ลูกมีแต่ความร่ำความรวยมีแต่ความดีเบิดทุกคนนะลูกเด้อผมคือกันเด้อ ผมไก่มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเด้ออีหล่าเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ลูกได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา ให้ร่ำให้รวยเบิดทุกคนนั่นล่ะ ให้พ่อให้แม่มาสำนีให้ลูกได้หลายมากกว่าเก่าได้อล่ะเด้อ เทั้งถมเทั้งปุ๋ยล่ะ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งทั้งสองคนน่ะ
รู้สึก เลยก็ได้
คือยายถมเราสื่อดีเลย
มาพ่อ
ผมกับปุ๋ยมีแต่ความสุขความเจริญ
เขาก็ต้อง
ทำแต่ความดี ลูกเต้าลูกหลานก็ให้ดีเบิดทุกคน ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อล่ะถมไป มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ลูกได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาทั้งสองคนนี่ล่ะ ลูกทำดีลูกก็ได้ดี ตั้งใจทำแต่ความดี มีแต่ความสุขความเจริญหมดทุกคน ปรารถนาสิ่งใดให้ลูกได้ สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเฮ็ดนำพ่อนำแม่ ทำมาค้าขึ้น คิดอันใดก็ให้ได้สมความตั้งใจ
สาธุ
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง พ่อนำแม่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เลย
มาถึง เอาแม่มา
โอ้ย
นั่นก็รับพร
มันปาดเทีย
เออ สาธุเอาเนี่ยเปียง ผู้คนอยู่พุ่น ผมเอ้ย แม่อวยพรให้อีหล่าสาธุเอาเด้อ ให้พ่อให้แม่มาให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อลูกเอ้ย เออ เออ พ่อให้แม่มาแล้วให้ลูกได้หลายกว่าเก่า คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ให้ทอง ลูกพวกเต้าเกิดมามีแต่ทำความดีแล้วบ่ให้พ่อแม่ยุ่งยากจักคนดอก หามาให้จนพ่อแม่ได้อยู่ดีกินดีเท่าวันนี้ละ มีลูกมีเต้าจักสิไปยังใดมาจั่งใดแล้ว ไปหารับจ้างตัดอ้อยอยู่พุ่นน่ะ
ผมก็จ้างเนาะ อ้อยก็ได้
ลูกเลยเฮ็ดให้พ่อแม่มีความสุข ลูกทำแต่ความดีให้ได้แต่สิ่งดีๆ แล้วเข้ามา ได้หยังก็เอาให้เบิด
เอาหอดแป้งให้เด้อ ค่อยหอม
เออ
ปลา
จำนี่แหละลูก ได้มาหลายกว่าเก่า ไปไสก็มีแต่คนฮักคนหอมเอามาให้หลายๆ
มาปลา ปลาแป้งนะจ๊ะ
ลูกมีแต่ความสุขทั้งสองคนล่ะ ผมเอ้ย
แล้วพอเด้อ ลูกมีแต่ความสุข เหยียบหัว
อวยพรให้ลูกแน่เนี่ย ให้ลูก
เหยียบหัว เหยียบหัวให้ลูกแน่ เหยียบหัวให้ลูกแน่
เออ
สาธุ สาธุ
ให้รวยหมดทุกคนล่ะ
เอาแม่เหยียบหัวให้ลูก
หล่าไปทางใดก็ให้ร่ำให้รวย มีแต่ความสุขความเจริญนะลูกเอ้ย ทางใดคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ทำแต่ความดีนำพ่อนำแม่ให้ลูกดีตลอดไป คิดอันใดก็ให้ลูกได้สมความตั้งใจ ทั้งสองคนเด้อ ทั้งสามคนนั่นล่ะ ทั้งพ่อผู้กองนำ
อยู่ดีมีแฮงนะพ่อเด้อ
ลูกนี่เป็นคนดีทุกคนนั่นล่ะ
สาธุ
สาธุ
มีสมความตั้งใจแล้วล่ะ สาธุเอาเด้อเอื้อย
สาธุ
มีหยังก็เว้าสาธุเอานี่ นี่
ฟังกันเงียบๆ นี่
มีหยังก็เว้ากับอีพ่ออีแม่เลย เจ้าขอโทษเพิ่น เว้าบ่ดี คิดบ่ดีอีหยังก็ขอโทษ ขออภัยให้อีพ่ออีแม่อโหสิกรรมให้เฮา
เว้าไปลูก อันละ ลูกทำแต่ความดีลูกก็ได้ความดีเบิดทุกคนนั่นล่ะ ลูกเต้าก็คือกันลูกของโตก็ให้ดีนำพ่อนำแม่อย่าแต่ นั่นให้หาเงินหาทองให้พ่อให้แม่คือจั่งลูกเฮ็ดนำพ่อนำแม่ล่ะ
อันนี้ลูก
มีแต่คนดีๆ
ลูกจะไปอาบ
พวก ลูกเต้าทั้งหลายก็ได้ทำแต่ความดีก็ให้ลูกได้ดีเบิดทุกคน เฮ็ดให้พ่อให้แม่สำบายแม่ลูกก็สิสำบายคือกัน
อันนี้ลูกจะไปอาบ น้ำล้างตีนพ่อแม่ลูกจะเอาไปอาบหัวต่อ
อีนางปุ้ยนี่ก็ มันตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เพราะว่ามันทำความดีนำพ่อนำแม่ อยากหยังมันก็ส่งมาให้กินทั้งสองคนซูนล่ะ
นี่ก็ขอให้แม่รักษาสุขภาพร่างกาย
เออ เออ
โควิดว่าจะสิพาเอาเมียเนาะ
เออ โอ้ยอวยพรคือให้
เอาคือพากันไห้บัดนี้อวยพรอะไรคือพากันไห้
อวยพรมันให้
<laughs> เออ สร้างเป็นเนาะ
ต้องคิดมากหรอกลูกพูดก็ดีคือกันล่ะเห็นกันทุกมื้อ
เออ
ลูกดีไปไสลูกก็ทำความดีคือเก่าหั่นล่ะ
มันอยู่ไกลกันเนาะ
ลูกเป็นคนดีมันอยู่ไกลกันเราก็ยังเห็นกันอยู่ดอก ลูกคือกันล่ะเป็นหยังแม่ก็ให้อภัย ลูกก็ดีมาตลอดบ่เฮ็ดให้แม่ลำบากดอกเออ
เฮ็ดหยังผิด ตั้งใจบ่ตั้งใจก็
เออ
ยกโทษยกอภัยให้
เออ
เด้อพ่อกับแม่
อภัยให้ลูกเบิดล่ะให้ลูกร่ำรวยลูกมีแต่ความสุขหั่นล่ะ ให้แม่มาส่ำนี้ลูกได้หลายกว่าเก่าเด้ออีหล่าเด้อ
อยากกลับบ้าน
เออ กลับมันก็มาบ่ได้แล้ว
บ้านแล้ว
ล่ะลูก เท่านี้ล่ะลูกมีแต่ความสุขอย่าแต่ร้องไห้ ดีแล้วล่ะที่เราเห็นกัน
กลับบ้านแล้วจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว
เออ
ดีแล้วล่ะได้สมได้เฮ็ดสมความ
อยู่บ้าน
อืม
ตั้งใจแล้วล่ะ นี่ นี่ล่ะนางสาวสนมกับนางสาวจุฬามณีนี่ล่ะ
อืม เออ มื้ออื่นเช้าก็สิใส่บาตร หยาดน้ำไปหาแม่ตู้แม่ตาเราพู้นล่ะ
ไกลถึงบ้านไกล
หาอีโยมหมู่นั่นล่ะ
ขอให้แม่ดูแลสุขภาพร่างกายของ
เออ อีโยมนี่ดีโพดแต่ว่าลูกมันบ่ดีบ่เฮ็ดบ่สร้าง ว่าเขาเป็นหยังลูกนี่ดีเบิด เขาบ่ทำงานหยังเขาเฮ็ด แม่นี่ดีเบิดนำลูกนำเต้านี่แม่หนักใจนำแต่หลานสิเว้าซื่อๆ
ก็อย่าอันนี้อย่าไปคิดหลายอย่าไปอันนี้หลาย
เออแต่ว่าลูกนี่ดีเบิดทุกคนนั่นล่ะ บ่ได้ยากแม้แต่ลูกชายมาก็บ่เคยเฮ็ดให้ยาก ลูกแม่ทั้งสามสี่คนนี่บ่ได้ยาก ยากแต่นำลูกนำหลาน พ่อบ่ก้องก็แฮ่งลูกชายผู้เดียวก็บ่เคยเฮ็ดให้ยาก เหล้าก็บ่กินยาก็บ่สูบแต่เราเป็นบ่าวเฒ่าเดี๋ยวนี้ล่ะ เคยเฮ็ดให้ยุ่งให้ยาก สมัยเราบ่เอาเมียเราก็เฮ็ดบ่ให้อึดให้อยาก แล้วนี่เราก็หาใส่ครอบครัวเรา
สาธุนะ แต่งขันห้าแล้วล่ะ
เออ สาธุนะลูกเด้อ ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญเบิดทุกคน ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ลูกได้สมความตั้งใจ
อันนี้ลูกจะเอาไปอาบมื้อแลง
เออ
น้ำ มื้อแลงจะเอาไปอาบน้ำ น้ำล้างตีนพ่อแม่ เอาไปอาบ
โอ้ ดอกไม้ไปไว้หัวบ่อนพ่ออีหล่ะ อันนี้แม่สิเอาไปเพิ่มสายแขนนี่ คุณเอ้ย แม่สิไปเพิ่มสายแขน
โอ้ ลูกสาวให้บ่เนี่ย
เออ นางถมให้ นางปุ้ยให้ สิไปเพิ่มสายแขน
โอ้
ไม่ไฟ
โอ้ ก็ถามมันเขาก่อน เขาสิให้พร้อมเท่าไหร่
ว่า 3,000 ไปคุยว่า
ถามมันยายปุ้ยก่อน
เออ เอา ดีใจว่าแม่ลูกสาวให้มาขอขมา มาไหว้
โอ้ย ลูกสาวเนี่ยให้ตลอดเวลา
เออ
แม่นเขาบ่มา มันก็ส่งมาให้ยายถมก็คือกัน
เออ ลูกสาวเงินให้บ่มื้อนี้
เออ เขาให้
โอ้ เอา ทุกเทื่อ
นะ พอมึงว่าสิให้ลาว คือบ่ให้ว่าซั่น
นี่เด้ อยู่ในนำกันนี่เด้
เอาให้ลาวไป ลูกสิให้เพิ่นเท่าใด
ก็อยู่ในนำกัน พ่อจะเอาแบบเป็นพันหรือจะเอาแบบเป็นเงินเก็บของลูก อันนี้ลูกหยอดกระปุกมา
เออ
ว่าจะแบ่งพัน
โอ้ จะเอาแบ่งพันก็ได้
ที่ตัดที่นั่นก็เตอร์เนาะที่รถสิงนะ
เออ ก็หยิบเอาได้ละพ่อ เออ พ่อจะเอาอันใด
เอาก็
เอาอันนี้อันนึง เอาอันนี้เงินลูกอันนึง เอา เออ นับรวมกัน
เออ
เงี้ยเลยหลวงพ่อรถ
สิไปใช้ซาเล้งบ่
เออ
เฮ็ดพ่วงข้างบ่ จักพันละพ่วงข้าง
ทำนี่ละ 3,000
อ๋อ พ่วงข้าง 3,000
ว่ารวมบ่ได้
อีกแม่ล่ะ
คือหยิบหลายแท้
รวมบ่ได้
พ่วงข้างจักพันพ่วงข้างอะ
3,000 อ๋อ 5,000
อันนี้เป็นอันดอกไม้ขอขมาลูก เอาไปไว้หัวบ่อนจะขึ้น
เอาไปไว้หัวบ่อน แม่ไปลูกไป
อันนี้คือบรรยากาศครับผม
เต้ามีแต่ความสุข
น้องสาวก็มาไหว้พ่อไหว้แม่
โอ้ย คนจะยังให้ไปย่อย
ได้เฮ็ดแล้วก็สบายใจก็เฮ็ดนะฮะ ประมาณนี้แหละ
เห็นบ่เอื้อยเมื่อกี้นี่
เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯนะครับ
มันดีใจนะลูกเอ้ย
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นก็
ลูกอยู่ไกล
มาเยี่ยมยามบ้านพ่อบ้านแม่ ให้ชวนอ้ายมานำนะครับ แล้วพอดี
แม่สิเอาไป
มาแล้วเพิ่นก็
เอาไว้ เอาไปไว้
ไหว้พ่อไหว้แม่ และเอาเงินให้พ่อให้แม่นะครับ แล้วก็ให้เพิ่นขอพรกับพ่อกับแม่ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ทำมาค้าขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ดีวันละอีหลาย
เฮาก็ได้เฮ็ดแล้วล่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานา สตอรี่นะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โตเป็นๆ